มาดูในส่วนของค่าตัวกันบ้างนะครับ เป็นการเปิดตัวที่แรกในเมืองไทยถูกเฮียจัดราคาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยเอาแบบว้าวสุดๆให้อ่ะมาเริ่มกันด้วยความจุ ยี่สิบหก ลิตรนะครับสองจังหวะปกติสเปคแบบนี้ที่ท่านซื้ออยู่ก็ต้องมี สองพัน กว่าถึง สองพัน ปลายถูกนะสำหรับท่านไหนชมคลิปนี้ฟังไม่ผิด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบถ้วน ตัวนี้ สี่ จังหวะ Eco ยี่สิบหก ลิตร โอ้ ราคาดีมากนะครับ ปกติทั่วไปก็จำหน่ายกัน สามพัน ต้น ถึงบางที่เนี่ย สามพัน ปลายนะท่านไหนชมคลิปนี้ฟังไม่ผิด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบถ้วน อ่ะมาดูพี่ใหญ่ของเรานะครับถัง จัมโบ้ สามสิบ ลิตร สอง จังหวะ และ สี่ จังหวะนะฮะ สีสันสวยงามนะฮะ โดนใจวัยรุ่นนะครับ ปกติไม่ต่ำ สามพันห้าร้อย อ่ะ ท่านไหนชมคลิปนี้เอาราคานี้ไป สามพัน กับอีก เก้าสิบ บาท อ่ะ ราคาถือว่าดีมากๆนะครับ และ สี่ จังหวะ ถังจัมโบ้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้วน และนี่คือ สี่ รุ่นเครื่องหว่านปุ๋ยสัญชาติไทยที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองมากๆในปีนี้ ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่ท่านจ่ายอย่างแน่นอนนะครับ ยังไม่พอราคาที่ท่านฟังไปเมื่อสักครู่รวมค่าส่งให้ท่านเรียบร้อยนะครับ มีบริการชำระปลายทางท่านไม่ต้องโอนมาก่อนนะครับ สินค้าไปแล้วไม่ตรงปกตามที่เฮียรีวิวรบกวนท่านตีกลับได้เลยไม่ต้องรับของไม่มีอะไรต้องเสี่ยงนะครับอ้าวสุดท้ายนะครับ ยังไม่พอเฮียขออนุญาตแถมชุดนี้ให้ท่าน ชุดนี้คืออะไรชุดนี้เขาเรียกว่าชุดพ่นน้ำนะครับเผื่อท่านไหนไม่ได้เอาไปหว่านเมล็ดหว่านปุ๋ยหว่านข้าวอยากไปฉีดยาท่านเอาชุดนี้ไปนะครับสามารถประกอบเป็นชุดฉีดยาได้ด้วยนะสำหรับทั้งสี่รุ่นเลย ท่านไหนสนใจนะครับ สั่งซื้อดูอยู่ในแพลตฟอร์มช่องทางไหน ทักหาแอดมินหรือกดตะกร้าได้นะทางแพลตฟอร์มสีดำสีส้มมีตะกร้าให้ท่านกด ท่านไหนชมคลิปจนจบนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านมากเช่นเดิมนะครับ ที่ติดตามช่องเจ้าสัวมาโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าสัวนำเสนอสาระดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับดูอยู่จังหวัดไหนนะครับขอใจคนละหนึ่งดวงเช่นเดิมนะครับ เจ้าสัวเศษ
คู่ชีวิตเกษตรกรไทย เฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ